สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม สวัสดี ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงครับผม เพื่อนๆวันนี้มาแวะ หาดพยูนก่อนเนาะก่อนที่จะเข้าไปทำงานครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล นะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงครับผม เพื่อนๆครับ เดี๋ยวพา พาไปดูทะเลตอนเช้าๆครับ ก่อนที่จะไปทำงานนะครับ ไปกันเลยครับผม ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งทะเลยามมื้อเช้าครับผม บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง หาดพยูนนะครับเด้อหาดพยูนเนาะ ไปกันเลยครับ ไปดูทะเลครับ ครับ หลังจากมื้อคืนนี้ฝนตกครับผม ฝนตกติดต่อกันสองสามมื้อเนาะ ครับพี่น้อง ฝนตกติดต่อกันสามมื้อติดๆเลยครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นหูกวางครับพี่น้อง ต้นหูกวางเนาะ นะครับ มีศาลาพักพร้อมครับผม พี่น้องเฮามา เที่ยว เพื่อนๆเราทุกๆคนมาเที่ยวมา พักผ่อนก็จะได้มีที่พักมีที่นั่งนะครับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับเนาะ ไป ไปดูบรรยากาศตอนเช้าๆหน่อย ทะเลเราเป็นยังไงมั่ง คลื่น คลื่นแรงนะครับเพื่อนๆ <laughs> มันอาจจะมีลมแรงข้างในทะเลเนาะ ตอนนี้ก็ คลื่นแรงหน่อยนึงซัดเข้าหาฝั่ง น้ำขุ่นครับ เพื่อนๆทุกๆคนน้ำขุ่นเด้อ เนาะ น้ำขุ่นครับทุกคนครับ น้ำขุ่นน้ำขุ่น นะครับ เนื่องจากมันมีพายุอยู่สองวันสามวันนะครับ เพื่อนๆก็เลย น้ำก็เลยขุ่นครับ น้ำขุ่น สวยเลยเนาะ มีเรือ ออกหาปลา น่าจะเพิ่งเข้ามานะครับ น่าจะเพิ่งเข้ามานี้เนาะ เดี๋ยวนุ่นมะโกจะซูมให้ดู นี่ครับ ชาวประมงออกหาปลาเพิ่งเข้ามาครับเนี่ย เพิ่งเข้าฝั่ง อันนี้เขาจะออกไปตอนกลางคืนนะครับผม เขาจะไปจับปลาตอนกลางคืนครับ ทุกๆคน เขาจะออกจับปลาตอนกลางคืน แล้วรุ่งเช้าเขาถึงจะเข้ามาเนาะ บรรยากาศตอนเช้าเงียบเงียบเหงาครับพี่น้อง เพื่อนๆทุกๆคนครับผม เงียบเหงา บ่ค่อยมีคนเนาะบ่ค่อยมีคนครับผม ครับผม ตอนนี้ ตะเวนก็เริ่มขึ้นฟ้าแล้วพี่น้อง <laughs> พี่ตะเวนเริ่มขึ้นฟ้าแล้วทุกๆคนนะ ตอนนี้ บรรยากาศกับประมาณหกโมงห้านาทีครับพี่น้อง อนุนน้องพงก็เลยพาพี่พาทุกๆคนมา แวะชมคลื่นสวยงามเนาะ ของทะเลหาด พยูนครับทะเลหาดพยูนอนุมโขงเคยมาประจำเนาะครับมาประจำ มาถ่ายคลิปให้ทุกๆคนเบิ่งประจำเนาะครับเนาะ ฝาก คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับทุกๆคนครับเพื่อนๆทุกๆคนเนาะ ชาว YouTube นะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผมทุกๆคนที่มาให้การสนับสนุนมากดไลค์กดติดตามนุ่มนุ่มโขงตอนนี้ก็ ผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าท่านแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าท่านแล้ว ก็ขอบคุณมากๆครับผมตอนนี้เก็บชั่วโมงก็อยู่ที่ปสามกว่าเนาะ อ่าอยู่ที่ปสามกว่าเหลืออยู่ปเดียวเพื่อนๆถึงจะได้จบเนาะ <laughs> ถึงจบแต่ต้องใช้ความพยายามมากมายอยู่เนาะ ครับผมอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต ปัจจุบันเราทำให้ดีที่สุดเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคครับผม อ่ะดูขึ้น อีกครับผม นะครับ ทะเลขุ่น เช้านี้ทะเลขุ่นครับเพื่อนๆทุกๆคนทะเลขุ่น นะครับ อืม ทะเลน้ำขุ่นหน่อยนึงเนาะ ครับ ตะวันก็จะขึ้นแล้วนนครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับผมเย็นสบายเนาะ เย็นสบายบรรยากาศตอนเช้าๆครับเพื่อนๆ คลื่นทะเลก็ ซัดเข้าหาฝั่ง เป็นระยะระยะครับผม มีปูมีปูด้วยนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยดูเขานะครับดูปู เนี่ยวิ่งขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับผมดูปูนะ ครับผมเขาจะวิ่งลงไปข้างล่าง เขาจะขุดคุ้ยทรายเนาะ เพื่อจะป้องกันภัยอันตรายของเขานั่นแหละเนาะ ถ้า คลื่น ถ้าคลื่นไม่แรงมันก็จะสวยงามมากๆเลยนะเพื่อนๆทุกๆคนก็จะสวยงามมากๆเลยถ้าคลื่นไม่แรงเนาะ นะครับ เพราะว่าน้ำมันจะไม่น้ำมันจะก็จะไม่ขุ่นนะน้ำก็จะไม่ขุ่นครับ แต่ถ้าน้ำ น้ำลงไปมันก็จะขุ่นแบบนี้นะ ครับผม คลื่นทะเล เดือน พระจันทร์ ตอนนี้ก็น่าจะแรมสามค่ำสี่ค่ำประมาณนี้เนาะเพื่อนๆแรม เดือนสิบนะครับเดือนสิบแรมแล้วนะครับ ครับผมอนุนผมก็จะ เก็บบรรยากาศ ทะเลตอนเช้าๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน ช่วงนี้นะครับผม สัก คลิปหนึ่งเนาะก็จะพากลับก็จะพาไปทำงานแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะออกไปทำงานแล้วครับ มาอยู่ทะเลสักยี่สิบนาทีเนาะ ทุกๆคน เพื่อนๆทุกๆคน มาดูความสวยงามของคลื่นตอนเช้าๆนะครับ กระทบเข้าหาฝั่ง นะครับ เนี่ยครับผม คลื่นกระทบเข้าหาฝั่งสวยงาม กับ ความสวยงามของทะเลไทย นะครับ บรรยากาศโดยรอบ สวยงามมากครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่มาดูคลิป อนุมน้ำโขงนะครับเนาะทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม โอกาสหน้าอนุมน้ำโขงก็จะได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆเราได้ชมกันเนาะครับ อนุมน้ำโขงก็ อยู่ประมาณนี้เพื่อนๆวนเวียนเปลี่ยนไปอยู่กับทะเลกับที่ทำงานเนาะเออก็จะมา ทำคลิปให้เพื่อนๆเราได้ชมต่อไปฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปของอนุมน้ำโขงนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม